ยังเป็นชื่อชื่อผมคนเดิมอยู่เหมือนเดิมไม่ได้จำหน่ายจ่ายแจกไม่ได้เอาไปทำอะไรที่ไหนเลย นะครับเมื่อมันมีประเด็นมีเรื่องขึ้นมาเนี่ย คณะทีมงานกฎหมายผมก็มาปรึกษากันนะครับเมื่อถูกฟ้องถูกร้องเนี่ย คณะทีมงานก็มาปรึกษากันว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องยักยอกมันเป็นเรื่องที่เขาไปแจ้งความยักยอกแล้วก็ปลอมแปลงเอกสาร ผมก็บอกแต่แรกนะว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ยักยอกเราไม่ได้ยักยอก แล้วเอกสารเราก็ไม่ไปปลอมแปลงจะเอายังไง ทีมทนายก็บอกว่า อยากให้รับสารภาพ เพราะมันไม่มีอะไร ชำระเงินคืนหมด คดีมันก็จบเลย ไอ้ผมก็เชื่อทีมทนายคณะทีมทนายผมในช่วงชุดที่หนึ่ง ก็รับสารภาพโดยสืบย้อนหลังด้วยซ้ำไป นะครับ วันที่รับสารภาพเนี่ยผมประชุมสภาอยู่ด้วยซ้ำไป ให้สืบย้อนหลังซึ่งศาลก็อนุญาตแล้วทนายก็บอกว่าเออผมรับสารภาพนะ เมื่อรับสารภาพผมก็ต้องยอมรับตามกับทนายที่ที่ไว้ใจเขาให้เขาดำเนินการก็รับสารภาพกันมา พอรับสารภาพมาปั๊บมันก็ไปกระทบกับสถานะต่างๆของคำว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตามที่ท่านได้เห็นข่าวนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นทั้งปปงปปช ทุกทุกเรื่องเพราะฉะนั้น อ้าวผมก็เลยเอะใจแล้ว เอ๊ะแสดงว่าทีมกฎหมายผมไม่รอบคอบไหมเนี่ย ผมบอกว่าจริงๆเรื่องนี้ เราไม่ได้ผิดมาตั้งแต่ต้นแต่คุณให้รับพอผมรับปั๊บเรื่องต่างๆมันถาโถมเข้ามา แล้วผมจะยืนอยู่ไม่ได้นะถ้าแบบนี้ สุดท้ายผมต้องปรึกษาแล้วปลดทีมทนายชุดเดิม แล้วตั้งทีมทนายชุดใหม่เข้าไปซึ่งผมมั่นใจในทีมทนายชุดใหม่เขาบอกให้ยืนเดินตามที่คุณเอกราชคิดมาแต่ต้นคือเราปฏิเสธทุกข้อหา ด้วยเจตนาที่เราทำถ้าไม่ทำอย่างที่เอาที่ไปวางค้ำประกันสหกรณ์เนี่ยสหกรณ์ล้มตั้งแต่ปีห้าสี่แล้วครับเหมือนกับสิบเจ็ดสหกรณ์อื่นๆที่แชร์ลอตเตอรี่ล้มลงไป
ครับในวันที่เจ็ดตุลาคมนั้นเนี่ย จำเลยได้ขอกลับคำให้การ ในคดีอาญาให้เหลือแต่คดีแพ่งแต่ศาลไม่อนุญาตนะครับศาลไม่อนุญาต ก็ยังต้องรับในคดีอาญาและก็ในคดีแพ่งต่อไปนะครับกรณีสหกรณ์เนี่ยผมพูดจากข้อมูลและข้อเท็จจริงของสหกรณ์นะครับ การที่จะอนุมัติในการจัดซื้อที่ดินหรืออนุมัติเงินต่างๆนั้นอันดับแรกมันก็ต้องมีแผนงานและงบประมาณ แผนงานและงบประมาณนั้นนี่กรรมการจะเป็นคนเสนอต่อที่ประชุมใหญ่ ที่ประชุมใหญ่มีมติให้ซื้อ ถึงจะซื้อได้เพราะการที่จะเบิกจ่ายทุกบาททุกสตางค์ขอย้ำนะครับว่าเงินของสหกรณ์นั้นต้องได้รับอนุมัติจากที่ประชุมใหญ่ สหกรณ์จะเบิกจ่ายเงินได้ก็คือมติกรรมการเท่านั้น เพราะฉะนั้นเงินที่หายไปเนี่ยไม่มีมติกรรมการไม่มีมติที่ประชุมใหญ่ให้ไปซื้อที่ดินวันก็กราบเรียนทางสื่อมวลชนนี่คือข้อเท็จจริงของสหกรณ์ตาม ข้อบังคับและก็กฎหมายสหกรณ์ครับ
ในส่วนที่ เงินที่สูญหายไปนะครับ ประเด็นหนึ่งก็คือว่าเราเราก็ได้ดำเนินการตามที่ท่านประธานได้ ได้ชี้แจงสื่อมวลชนไปแล้วนะครับก็คือ หนึ่งคดีแพ่ง สองคดีอาญา นะครับคดีแพ่งก็คือเราตอนนี้คือ จำหน่ายคดีไว้ก่อนเรามาดูที่คดีอาญาที่คดีฉ้อโกงซึ่ง ที่จะมีการชำระให้เราครบทั้งต้นและดอกนะครับในจำนวนสี่สามหนึ่ง และก็ดอกเบี้ยแต่ทีนี้ในเรื่องของคดีอาญาตรงนี้ก็ถือว่ากระบวนการพิจารณาของศาลมันเสร็จสิ้นไปแล้วแต่ถึงยังไงแล้วเราก็ได้ในเงินส่วนหนึ่งมาแล้วหนึ่งร้อยล้านนะครับ แต่อีกในส่วนของคดีแพ่งที่ที่รอขึ้นศาลอยู่อันนี้ก็รอให้พิจารณาในเรื่องของคดีอาญาเสร็จสิ้นถ้าเรายังไม่ได้เงินคืนกลับสู่สหกรณ์ ทั้งหมดเราก็จะเอากระบวนการแพ่งขึ้นไปต่อต่อสู้อีกและอีกส่วนหนึ่งก็คือหลักทรัพย์ที่ท่านเอกราชได้จดจำนองเป็นประกันเกี่ยวกับเงินสดขาดบัญชี นะครับถึงแม้จะเป็นการประเมินโดยบริษัท เอกชนนะครับราคาประเมินก็สี่ร้อยสามสิบเก้าล้าน ที่ดินก็ประมาณสามร้อยกว่าไร่นะครับมีอยู่สามจังหวัดนะครับที่จำนองเป็นประกันกับสหกรณ์ไว้นะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ครบเราก็ต้องบังคับจำนองในส่วนตรงนี้นะครับซึ่งเราอาจจะบังคับจำนองหรือขายทอดตลาดก็อาจจะได้เงินส่วนนี้มาผมว่าไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าสองร้อยถึงสามร้อยล้านในที่ดินในตรงนี้นะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่คดีของปปงนะครับซึ่งเราไปคุ้มครองสิทธิ์และคดีนี้ก็ตัดสินแล้วนะครับตัดสินแล้วก็ท่านเอกลักษณ์ก็ไม่ได้ต่อสู้ไม่ได้อุทธรณ์นะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างที่ปปงขายทรัพย์ทอดตลาดนะครับแต่ทีนี้ทางปปงก็ได้ยื่นหนังสือมาหาผู้ที่อยู่ในมูลเหตุของกรณีกรณีฟอกเงินตัวนี้นะครับเราก็ไปคุ้มครองสิทธิ์ในส่วนตัวนั้นเราคุ้มครองสิทธิ์ไป สี่ร้อยห้าล้านเพราะฉะนั้นถ้าทรัพย์ในส่วนที่ปปงยึดไปแล้วก็ขาย ขายได้นะครับถ้าขายได้มากกว่าสี่ร้อยห้าล้านส่วนที่เหลือก็จะ ส่งคืนแผ่นดินส่วนที่เราไปคุ้มครองสิทธิ์อยู่ก็ ก็ประมาณสี่ร้อยห้าล้านถ้าหากว่าขายได้ไม่ถึงอาจจะได้สักสามร้อยล้านก็ก็ต้องส่งมาให้ให้เราเพราะฉะนั้นใน ในคู่ที่คุ้มครองสิทธิ์ก็มีอยู่สามเจ้าเราเป็นเจ้าเจ้าหนึ่งแล้วก็มีอีกสองบริษัทที่ ที่ที่ดินตรงนี้ติดจำนองกับสองบริษัทแต่ไม่มากนะครับทราบว่าก็จะมีสองบริษัทก็มีประมาณสักสองล้านแค่นั้นเพราะฉะนั้นในส่วนที่ปปงขายทรัพย์เรา ภายในปีนี้แหละผมคิดว่าน่าจะเป็นปี เริ่มขายปีนี้ในเดือนนี้ขายสองครั้งนะครับเรากำลังติดตามอยู่นะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าจะ ปีหกแปดน่าจะเสร็จสิ้นในส่วนนี้ถ้าหากว่ามีผู้เข้าซื้อพอซื้อได้เราก็จะได้เงินในส่วนนั้นเข้ามาที่สหกรณ์นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแนวทางหนึ่งนะครับที่เราหวังว่าเงินทั้งหมดก็เราสามารถที่จะได้คืนในส่วนที่เราเสียหายไปสี่ร้อยสามสิบเอ็ดล้านพร้อมดอกเบี้ยครับ